สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้าวันนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาตามปกตินะครับแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกาย ห้ากิโลนะครับก็วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาอยู่ที่หน้าบ้านนี่ครับนี่ครับเหงื่อเต็มเลย ก็เปียกเสื้อนะครับก็ วันนี้ก็วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีภารกิจ ปกติอยู่ที่บ้านนะครับก็จะเป็น ตอนเช้าก็อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับแล้วก็กินข้าวอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จะมีการเรียน พิเศษออนไลน์นะครับก็เรียนตามปกติอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็โรงเรียนก็เลื่อนการเปิดเทอมนะครับ เพราะว่ามีโควิดนะครับก็เลยได้ย้ายไปเดือนถัดไปนะครับผมก็อยู่ที่บ้านตามปกตินะครับก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับก็เรียนออนไลน์ตามปกตินะครับส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะขอตัวไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับเพื่อทำความสะอาดเชื้อโรคนะครับเพราะว่ามีเหงื่อนะครับเดี๋ยวมีสิ่งสกปรกนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับบ๊ายบาย